ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
The Hunger Games ซูซาน คอลลิน ผู้เขียน นรา สุภัคโรจน์ผู้แปล ภาคหนึ่ง บรรณาการ เมื่อฉันตื่นขึ้นมา เตียงอีกฝั่งเย็นเฉียบ ฉันเหยียดมือออกไปหาไออุ่นของพริม แต่พบเพียงผ้าใบเนื้อหยาบที่ปูฟูกนอน เธอคงต้องฝันร้ายแล้วปีนขึ้นไปนอนกับแม่ จริงด้วย เธอทำอย่างนั้น วันนี้เป็นวันเก็บเกี่ยว ฉันใช้ศอกข้างหนึ่งยันตัวขึ้น ห้องนอนสว่างพอที่จะเห็นคนทั้งสอง พริม น้องสาวของฉันนอนตะแคงซุกอยู่กับแม่ แก้มทั้งสองแนบชิดกัน แม่ดูสาวขึ้นขณะนอนหลับ แม้จะอิดโรย แต่ก็ไม่ถึงกับโทรมมากนัก ส่วนใบหน้าของพริมดูสดชื่นเหมือนหยาดฝน น่ารักราวกับดอกพริมโรส ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ ครั้งหนึ่งแม่ของฉันก็เคยสวยมาก มีคนบอกฉันอย่างนั้น ที่นั่งอยู่ตรงเข่าของพริมคอยปกป้องเธออยู่คือแมวที่น่าเกลียดที่สุดในโลก จมูกเละ หูแหว่งข้างหนึ่ง ดวงตาสีเหมือนฟักทองเน่า พริมตั้งชื่อมันว่าบัตเตอร์คัพ โดยยืนกรานว่าขนสีเหลืองตุ่นๆของมันเป็นสีเดียวกับดอกไม้สีสดใสนั่น เจ้าบัตเตอร์คัพเกลียดฉันหรืออย่างน้อยก็ไม่ไว้ใจ แม้เรื่องนั้นจะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตาม แต่คิดว่ามันคงยังจำเรื่องที่ฉันพยายามจับมันกดลงไปในถังน้ำตอนที่พริมพามันกลับมาบ้านได้ เจ้าลูกแมวผอมกระหร่อง ท้องบวมเป่งเต็มไปด้วยพยาธิเห็นยุบยับตามตัว สิ่งสุดท้ายที่ฉันต้องการคืออีกหนึ่งปากท้องที่ต้องหาเลี้ยง ทว่าพริมเฝ้าอ้อนวอนร้องห่มร้องไห้ ฉันเลยจำใจให้มันอยู่ด้วย ปรากฏว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดี แม่จัดการกำจัดพยาธิร้าย และจะว่ามันเกิดมาเพื่อจับหนูก็ได้ มันจับหนูได้อยู่เนืองๆ บางคราวเมื่อฉันทำความสะอาดสัตว์ที่ล่ามาได้ ฉันจะให้เครื่องในมัน มันก็เลยไม่ส่งเสียงขู่ฟ่อใส่ฉันอีกนับแต่นั้น แต่เราญาติดีกันได้ที่สุดเพียงเท่านี้แหละ เครื่องในไม่มีเสียงขู่ฟ่อ ฉันเหวี่ยงขาลงจากเตียง แล้วสอดเท้าเข้าไปในรองเท้าบูทล่าสัตว์ หนังอ่อนนุ่มของมันแนบไปกับเท้า จากนั้นหยิบกางเกงกับเสื้อเชิ้ตขึ้นสวม เก็บเปียดำยาวเข้าใต้หมวกแก๊ป แล้วคว้าย่ามใส่อาหารสัตว์ บนโต๊ะภายใต้ชามไม้ที่ครอบไว้กันหนูหิวโซและแมวท้องกิ่ว มีชีสจากนมแพะห่อด้วยใบโหระพาวางอยู่ เป็นของขวัญจากพริมสำหรับวันเก็บเกี่ยวฉันเอาชีสใส่ย่ามอย่างระมัดระวังก่อนแวบออกจากบ้าน ปกติแล้วณโมงยามนี้ แถบที่เราอยู่ในเขต12ซึ่งเรียกกันว่าเดอะซีมจะคาคร่ำไปด้วยคนงานเหมืองถ่านหินที่กำลังมุ่งหน้าออกไปทำงานกะเช้า ชายหญิงหลังงองุ้ม ข้อนิ้วมือปูดโปนหลายคนเลิกพยายามขัดถูคราบถ่านหินออกจากเล็บที่บิ่นมานานแล้ว ใบหน้าซูบตอบเต็มไปด้วยริ้วรอยแต่วันนี้ท้องถนนที่เต็มไปด้วยคราบเขม่าวดำกลับว่างเปล่า หน้าต่างบานเกล็ดตามบ้านหลังเตี้ยสีมอซอปิดสนิท งานวันเก็บเกี่ยวยังไม่เริ่มจนกว่าจะบ่ายสองถ้าทำได้การนอนตื่นสายในบ้านน่าจะดีกว่า บ้านเราตั้งอยู่เกือบสุดเขตเดอะซีมแค่เดินผ่านบ้านสองสามหลัง ก็มาถึงทุ่งหญ้ารกที่เรียกกันว่าเดอะมีโด สิ่งซึ่งแยกเดอะมีโดออกจากป่าหรือน่าจะเรียกว่าปิดล้อมเขต12ไว้มากกว่าก็คือรั้วลวดตาข่ายสูงข้างบนเป็นห่วงลวดหนาม ในทางทฤษฎีมันควรจะมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านตลอด24ชั่วโมงเพื่อป้องกันนักล่าจากป่า ไม่ว่าจะเป็นฝูงสุนัขป่าสิงโตภูเขาสันโดษหรือหมีซึ่งมักจะเข้ามาก่อกวนละแวกบ้านของเราทว่าแค่มีไฟฟ้าใช้สัก 2-3 ชั่วโมงในยามค่ำคืนก็นับว่าโชคดีมากแล้ว ดังนั้นส่วนใหญ่การจับหรือสัมผัสจึงไม่เป็นอันตรายกระนั้นก็ตามฉันมักจะเงี่ยหูฟังเสียงหึ่งๆที่แสดงว่ารั้วมีไฟฟ้าอยู่หรือไม่คู่หนึ่งก่อนทุกครั้ง ตอนนี้มันเงียบกริบฉันหมอบราบลงแล้วค่อยๆคืบตัวลอดใต้ช่องโหว่กว้างราว1 เมตรที่มีมานานหลายปีแล้ว มันถูกปิดซ่อนเอาไว้ด้วยพุ่มไม้หนาทึบมีช่องโหว่อย่างนี้อยู่ตลอดแนวรั้วแต่ตอนนี้อยู่ใกล้บ้านที่สุดฉันใช้มันเป็นทางเข้าป่าประจำทันทีที่เข้ามาในป่าฉันหยิบธนูกับซองใส่ลูกธนูออกจากโพรงไม้ไม่ว่าจะมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านหรือไม่แนวรั้วก็กันเหล่าสัตว์ร้ายให้พ้นจากเขต12ได้แต่ในป่าพวกมันจะท่องไปอย่างอิสระนอกจากนี้ยังมีสิ่งอื่นให้ต้องระวังอย่างพวกงูพิษสัตว์บ้าหนำซ้ำยังไม่มีทางเดิน ทว่าในป่ายังมีอาหารหากรู้วิธีหา พ่อของฉันรู้และสอนไว้บ้างก่อนจะถูกระเบิดในเหมืองฉีกร่างแหลกเป็นชิ้น ไม่มีอะไรเหลือให้ฝังตอนนั้นฉันอายุ11ผ่านมา5 ปีแล้วฉันยังคงสะดุ้งตื่นพลางหวีดร้องบอกให้พ่อวิ่งหนี แม้การล่วงล้ำเข้าป่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและการบุกรุกเข้าไปล่าสัตว์มีโทษร้ายแรงที่สุด แต่ก็ยังมีชาวบ้านจำนวนไม่น้อยยอมเสี่ยงถ้ามีอาวุธ ทว่าส่วนใหญ่แล้วไม่กล้าพอที่จะออกมาเสี่ยงพร้อมมีดเพียงเล่มเดียว ฉันมีคันธนูซึ่งนับเป็นของหายาก พ่อเป็นคนทำขึ้นเองกับมือ ยังมีอีก 2-3 คันที่ฉันซ่อนไว้ในป่าอย่างมิดชิด ห่อไว้อย่างดีด้วยวัสดุกันน้ำ พ่อหาเงินได้ไม่น้อยจากการขายธนู แต่ถ้าเรื่องถึงหูเจ้าหน้าที่ พ่อจะถูกประหารชีวิตต่อหน้าสาธารณะ ข้อหาส่งเสริมให้เกิดการกระด้างกระเดื่อง ทว่าพวกผู้พิทักษ์สันติภาพส่วนใหญ่จะแกล้งเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ต่อคนไม่กี่คนที่ออกไปล่าสัตว์ เพราะพวกเขาเองก็หิวโหยเนื้อสัตว์เหมือนคนอื่น ความจริงแล้ว พวกเขาอยู่ในกลุ่มลูกค้าชั้นเยี่ยมของเราด้วยซ้ำ เพียงแต่พวกเขาไม่อาจยอมรับได้ว่ามีคนถืออาวุธอยู่ในเดอะซีม ในฤดูใบไม้ร่วง ผู้กล้าจำนวนหนึ่งจะลอบเข้าป่าเพื่อเก็บผลแอปเปิล แต่จะอยู่ในระยะที่มองเห็นเดอะมิโดในสายตาตลอดเวลา ใกล้พอที่จะวิ่งกลับสู่ความปลอดภัยของเขต 12 หากเกิดปัญหา เขต 12 ดินแดนที่ทุกคนสามารถอดตายได้อย่างปลอดภัย ฉันพึมพำแล้วรีบเหลือบมองข้ามไหล่ แม้จะอยู่ในสถานที่ห่างไกลผู้คน เราก็ยังกลัวว่าจะมีใครได้ยินสิ่งที่เราพูด ตอนยังเด็ก ฉันเคยทำให้แม่กลัวแทบตาย เมื่อฉันโพร่งสิ่งต่างๆออกมาเกี่ยวกับเขต 12 เกี่ยวกับคนที่ปกครองประเทศ panem ของเรา จากนครหลวงไกลโพ้น ที่เราเรียกว่า Capitol แต่ในที่สุดฉันก็เข้าใจว่าการทำเช่นนี้ รังแต่จะนำเราไปสู่ปัญหาหนักขึ้น ดังนั้นฉันจึงเรียนรู้ที่จะยั้งปากและใส่หน้ากากแห่งความเมินเฉย เพื่อจะได้ไม่มีใครรู้ว่าฉันคิดอะไร ฉันเรียนหนังสือไปอย่างเงียบๆ พูดคุยอย่างสุภาพตามมารยาทในตลาดสาธารณะ ไม่พูดอะไรมากไปกว่าเรื่องค้าขายในเดอะฮอป ตลาดมืดที่ฉันหาเงินได้มากที่สุด กระทั่งที่บ้านที่ซึ่งฉันสุภาพน้อยกว่าฉัน ก็ยังสงบปากสงบคำไม่พูดถึงเรื่องล่อแหลม อย่างวันเก็บเกี่ยว ความขาดแคลนอาหาร หรือเกมล่าชีวิต เพราะหากพริมเอาสิ่งที่ฉันพูดไปเล่าต่อ จะต้องเป็นเรื่องแน่ มีเพียงคนเดียวที่ฉันจะเป็นตัวของตัวเองได้รออยู่ในป่า เกลนั่นเอง ฉันรู้สึกได้ว่ากล้ามเนื้อบนใบหน้าผ่อนคลายลง เท้าไต่ขึ้นเนินอย่างรีบเร่งไปยังที่ของเรา ซึ่งเป็นเชิงผา มองลงไปเห็นหุบเขาเบื้องล่าง มีพุ่มเบอร์รี่หนาปกป้องมันไว้จากสายตาที่เราไม่ต้องการ ฉันยิ้มเมื่อเห็นเขารออยู่ เกลบอกว่าฉันไม่เคยยิ้ม เว้นแต่เวลาอยู่ในป่า หวัดดีแคตนิป เกลทัก ชื่อจริงของฉันคือแคตนิส แต่ตอนแรกที่บอกเขาฉันพูดเบามากเขาเลยฟังผิดเป็นแคตนิป จากนั้นเมื่อมีแมวป่าติงต้องตัวหนึ่งเริ่มเดินตามฉันไปทั่วป่าเพื่อรอเศษอาหารมันจึงกลายเป็นชื่อเล่นอย่างเป็นทางการที่เขาเรียกแต่สุดท้ายฉันก็จำต้องฆ่าเจ้าแมวป่านั่นเพราะมันทำให้สัตว์อื่นตกใจหนี ฉันเสียใจอยู่เหมือนกันเพราะมันเป็นเพื่อนที่ไม่เลวนักแต่หนังของมันก็ได้ราคาดีทีเดียว ดูสิยิงอะไรมาได้เกลชูขนมปังก้อนหนึ่งขึ้นมีลูกธนูเสียบคาอยู่ฉันหัวเราะ มันเป็นขนมปังที่ขายกันในร้านไม่ใช่แบบแบนแต่เนื้ออัดแน่นที่เราทำเองจากธัญพืชปันส่วนของทางการ ฉันรับมาถือไว้ดึงลูกธนูออกแล้วยกขนมปังที่มีรูโบขึ้นมาสูดกลิ่นหอมหวานจนทำให้ฉันน้ำลายสอขนมปังชั้นดีอย่างนี้มีไว้สำหรับโอกาสพิเศษเท่านั้น ยังอุ่นอยู่เลยฉันว่าเกลต้องไปร้านขนมปังตั้งแต่ฟ้าสางเพื่อแลกมาแน่หมดไปเท่าไหร่ล่ะ แค่กระรอกตัวเดียวเองคิดว่าเช้านี้ตาแก่นั่น คงครึ้มอกครึ้มใจน่ะ เกลว่า แกยังอวยพรให้ฉันโชคดีด้วยนะ เฮ้อวันนี้เราทุกคนใกล้ชิดกันขึ้นอีกหน่อยว่าไหม ฉันหมายความตามนั้นจริงๆ พริมทิ้งชีสไว้ให้เราด้วย ฉันหยิบออกมา สีหน้าของเขาสดใสขึ้นทันใดเมื่อเห็นของอร่อย ขอบใจนะพริม เราจะได้มีงานเลี้ยงจริงๆเสียที จู่ๆเขาก็พูดสำเนียงของคน Capitol ล้อเลียนเอฟฟี่ ทรินเกรต สุภาพสตรีผู้มองโลกในแง่ดีอย่างไร้สติซึ่งจะมาที่นี่ปีละครั้งเพื่ออ่านรายชื่อในวันเก็บเกี่ยว เกือบลืมไปแน่ สุขสันต์วันแห่งเกมล่าชีวิต เขาเด็ดลูกแบล็คเบอร์รี่จากพุ่มใกล้ๆมา 2-3 ลูก และขอให้โชค เขาโยนโด่งมาทางฉันลูกหนึ่ง ฉันอ้าปากรับ ฟันกัดลงบนผิวบอบบางรสเปรี้ยวอมหวานแผ่ซ่านทั่วลิ้น เข้าข้างคุณตลอดเกม ฉันจบประโยคอย่างร่าเริงพอกันเราต้องทำให้มันเป็นเรื่องสนุกสนานเพราะอีกด้านหนึ่งของมันจะทำให้เรากลัวจับใจนอกจากนี้สำนวนคน Capitol ก็แสนดัดจริตไม่ว่าจะพูดอะไรก็ฟังตลกไปหมด
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ